สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค ที่ลงคลิปช้าเนื่องจากอาการผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ที่ตุลนะคะ ตุลคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง King of Cup นะคะ แปดไม้เท้า Hangman หกถ้วยนะคะ แล้วก็ Queen of Cup ชาวธาตุน้ำเด่นมากๆเลยนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ บางคนอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่าๆเข้ามานะคะ หรือเป็นไปได้ว่าการติดต่อจากคนเก่า ความรักครั้งเก่า คนคุยเก่า เพื่อนเก่าๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้มีคนใหม่เข้ามาบ้างไหม Ace of Swords นะคะ Justice มีเข้ามานะคะ แต่ดูเหมือนคุณไม่ได้จะสนใจคนคนนั้นเท่าไหร่เลย เกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามานะ คือจะไปโฟกัสเกี่ยวกับคนเก่ามากกว่านะคะ แล้วสถานการณ์ความรักของคนคนนั้นเป็นยังไง หกไม้เท้า King of Wands นะคะ Magician Knight of Pentacles แล้วก็ King of Cup อ่า King of Pentacles นะ โอเค ด้านตัวเขาเองเนี่ย ดูเขาจะพยายามมากๆเลยนะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเรา อยากจะทำนู่นทำนี่หรือทำทุกวิถีทางอะค่ะ ที่จะเอาชนะใจของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะ อันนี้คือสถานการณ์และความรู้สึกของเขาล่ะ ความรู้สึกเขาอยากจะกลับมาจริงๆไหม หรือเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ เจ็ดถ้วย เดวิล เขายังตัดเราไม่ขาด แต่เขาก็ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวในใจนะคะ เขามีอีกตัวเลือกหนึ่งนะ มีอีกตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันที่คุยอยู่หรือเป็นลักษณะของตัวเลือกอะค่ะ แต่ถือว่าคุณก็เป็นคนที่สำคัญสำหรับใจของเขาพอสมควรเลยนะคะ ยังอยากที่จะ คือไม่ยอมแพ้อะ ไม่รู้เขาไปเจออะไรมาหรือคุณกับเขาไปเจออะไรยังไงมาก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขาอยากได้เรากลับไปหรือต้องการจะชนะอะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Sun คุณรู้สึกว่าคุณเองก็ยังยึดติดอยู่กับเขา แต่คุณก็กลัวจะเสียใจนะคะ บาดแผลเก่าๆมันก็ยังคงอยู่ แต่ในใจคุณรู้สึกว่า The Sun น่ะ คือคิดว่ามันน่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าจะดีกว่าเดิมไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ยังมองมุมบวกอยู่เนาะ โอเค สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ Queen of Pentacles King of Pentacles อืม เขาอยากได้โอกาสจากเรานะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะ คือคนที่เติมเต็มเขาได้จริงๆนะคะ คือความสุข คิดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยมีความสุขด้วยกัน แต่มันยังไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะถ้ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาจะไม่คุยกับคนอื่นหรือมีตัวเลือกอื่นนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป คนโสดนะคะ สี่ดาบนะ The Star คนใหม่ๆเขาเข้ามาแต่คุณนิ่งนะ ค่อนข้างจะนิ่งไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เลย แล้วก็คนเก่านะคะ ตอนแรกๆอาจจะมีความรู้สึกถึงกำแพงบางอย่างอยู่เหมือนกัน เหมือนมันไม่ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมแบบลักษณะที่ลักษณะการคุยอะค่ะ แล้วก็ความรู้สึกบางอย่างที่มันยังมีกำแพงอยู่บ้าง รู้สึกหนักใจ รู้สึกมีคำถาม ว่ากลับมาเนี่ยจะมาเล่นทีเล่นทีจริงกลับมายังไงกันแน่นะคะ แต่เขาจะเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด ติดต่อมาแบบที่คุณไม่คาดฝัน เสียใจนะรู้ไหม สิ่งที่ผ่านผ่านมาน่ะ พิเศษกว่าใคร เขาจะทำให้คุณเห็นว่าคุณเป็นคนที่พิเศษกว่าคนไหนๆหน่วง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้คุณรู้สึกหน่วงอยู่เหมือนกันนะ เอายังไงดี Calling your soulmate นะคะ Romantic feeling แล้วก็ Honeymoon โอเค ช่วงนี้คนโสดก็จะมีความรู้สึกที่แบบว่า ยังไงอะ เป็นฟีลคนรักหรือคนมีความรักนิดนึง เนื่องจากคนเก่าๆ หรือความรักครั้งเก่าที่คุณบางคนยังรออยู่ หรือบางคนไม่ได้รอแล้ว แต่เขายังอยู่ในใจอะ มันทำให้คุณแบบ มันมีความแบบตุ้มๆต่อมๆในใจอีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนรักนะคะ ฝั่งคุณนะ เจ็ดถ้วยนะคะ Nine of Wands Ace of Wands แล้วก็สองดาบและ Queen of Pentacles นะ ชาวธาตุไฟธาตุดินค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูมังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงนี้มีเรื่องให้คิดค่อนข้างเยอะนะคะ คิดแล้วก็เก็บอยู่ในใจแล้วก็รู้สึกว่ามันสับสน มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร การพูดคุยนะคะ ที่มันอาจจะเป็นไม่ได้ทะเลาะหรอกแต่มันเป็นอะไรที่ เข้าใจการสื่อสารอะ เข้าใจอีกแบบหนึ่ง เราสื่อไปอย่างหนึ่ง เขาเข้าใจอีกอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะคะ บวกกับสิ่งที่คุณคิดเยอะหรือมีสิ่งหลายๆอย่างที่มันเข้ามาในความคิดของคุณ นะคะ ส่งผลให้คุณเนี่ยรู้สึกสับสน จะเอายังไงจะไปทางไหนดีนะคะ ฝั่งคนรักของคุณห้าไม้เท้าไพ่ทะเลาะขึ้นมาเลยนะคะ Judgment สองถ้วย แปดไม้เท้า แล้วก็ Chariot ฝั่งเขาเนี่ยเขาก็มีแค่เรานะ ถ้าเราคิดหรือกังวลว่าเขามีคนอื่น หรือมีในเรื่องของบุคคลที่สามในช่วงที่เขางานจะค่อนข้างเยอะนะคะ หรืออาจจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นในชีวิตของเขาช่วงนี้ มันส่งผลกระทบมาต่อถึงความสัมพันธ์นะคะ การทะเลาะอาจจะเกิดขึ้นได้จากความเข้าใจผิดหรือการที่เราคิดเยอะหรือคิด โน่นนั่นนี่หรืออะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในความคิดของเรานั่นแหละนะคะ ระวังในเรื่องของการสื่อสารนิดนึง ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไง King of Pentacles เจ็ดดาบ ถูกจับตามองนะคะ รู้สึกว่าถูกกดดันจากภายนอก จากสายตา จาก แววตา หรือจากการ คือเขาก็สังเกตได้ว่ามันแบบ มันถูกจับจ้องมากจนเกินไปนะคะ รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คิดเยอะคิดมาก ขี้หึงด้วยนะคะ หึงเป็นพิเศษหรือค่อนข้างจะจับตามองเขาเป็นพิเศษ นะคะ การที่มีสเปซในที่เนี้ย มีสเปซก็จริง มีพื้นที่ก็จริง แต่ว่าเป็นการกดดันผ่านทางอ้อมนะคะ ผ่านความคิดของเรา ส่งผลไปที่พฤติกรรมที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ที่จะไปกดดันอะไรเขา สิ่งที่เขาอยู่ในใจและอยากจะบอก Nine of Pentacles มีคนเข้ามานะ แต่เขาไม่เลือกนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาชอบมาจีบมาอยากจะคุยกับเขา ชาวธาตุไฟนะคะ หรือคนจากที่ทำงานหรือเกี่ยวข้องกับงานของเขานะ แต่เขาเลือกไหม เขาไม่ได้สนใจนะคะ เขาไม่สนใจอะไร ดังนั้นเชื่อใจเขานิดนึงในช่วงนี้ บทสรุป Queen of Cup นะคะ หกถ้วย อืม ช่วงนี้เอาอกเอาใจกันนิดนึงนะคะ สามดาบ อาจจะเป็นบาดแผลเก่า หรือบาดแผลที่เราสร้างมาจากความคิดของเรานั่นแหละนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ความหงุดหงิด ความโกรธ หรือความคิดเยอะคิดมากจน จนมันแบบ ออกมาผ่านคำพูด ผ่านการกระทำนะคะ ลองคุยคบกันนะ อย่าทำให้รู้สึกดี คุณคู่ควรจะได้รับความรัก Healing Family Issue Very soon นะคะ เร็วๆนี้ ความโกรธความโมโหนี่แหละนะคะ ทำให้การเยียวยาในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเลย แต่มันอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะคะ โอเค ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนคุย ไพ่ฝั่งคุณนะคะ หกถ้วยกลับไปคืนดี ใครที่มีปัญหากับคนคุยมาก่อนหน้านี้ หรือบางคนเลิกกับคนเก่าแล้วมีโอกาสกลับมาคุยกัน แต่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหลายๆอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะ เริ่มมาอย่างดีเลย แต่มันติดอย่างเดียวคือความระแวงของเรา ความกล้ากล้ากลัวกลัวความไม่แน่ใจในตัวคนคนนั้น หรือคนคุยคนเนี้ยนะคะ คิดมากมาจากความคิดล้วนๆเลยนะ สำหรับชาวตุล ฝั่งของเขาเป็นยังไงสถานการณ์เขาก็เจอคนใหม่ๆเข้ามานะ เขาเจอคนใหม่ๆเข้ามาแอบทำอะไรลับหลังแอบคุยกับคนใหม่ๆ โดยที่ไม่อยากให้เรารู้ ไม่อยากให้เราคิดมาก แต่ก็เลือกที่จะคุยนะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างจะ balance หลายๆอย่างได้ดีนะ คือ balance ในฝั่งของเราทำให้เรา happy มีความสุขนะคะ แต่คนใหม่เขาก็เปิดใจคุย อืม ค่อนข้างจะ professional นะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อเราเป็นยังไง Queen of Cups นะคะ เขายังอยากคุยกับเราไปเรื่อยๆ แต่ แต่ว่ายังไม่อยากผูกมัดนะคะ เขาอยากเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ Strength ต่างคนก็อยากจะ control กันและกัน คุณก็อยากจะ control เขา แต่ถามว่าใครมีอำนาจมากกว่าในความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าเป็นตัวเขานะคะ เพราะคุณเนี่ยอยากจะ control แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ทำอะไรไม่ได้มากมายนะคะ Death เข้ามา หกเหรียญ หลังๆคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้มากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลา การเอาใจใส่ การ take care ดูแลต่างๆ อยากได้มากขึ้น แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้เราได้อย่างที่เราต้องการขนาดนั้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยเป็น Death ก็คือ จะยังไงดี จะไปดีหรือจะยังไงดี แต่ก็ไปไม่ได้หรอก ถ้าคุณคิดจะไป คิดจะเลิกนะคะ ก็ถามว่าเลิกได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาเจ็ดเหรียญเขาอยากจะใช้เวลาต่อไปอีกนะคะ ขอดูไปก่อนนะคะ ดูไปก่อน ให้โอกาสตัวเองหรืออะไรก็ว่าไป แต่เขาอะคิดว่านะ เขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นหรือพยายามที่ปรับตัวเข้าหาเราเหมือนกันนะคะ เพราะโอกาสเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่านะ เขาไม่ได้ละเลยนะคะ ต่อไปบทสรุป แปดดาบเนี่ยความคิดความกังวลของเราเองเนี่ยแหละมันยิ่งทำให้เราเหนื่อยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออก เป็นห่วงเสมอ ตัดสินใจไม่ได้ โฟกัสไปในเรื่องงานก่อนดีกว่านะคะ อย่าไปผูกตัวเองไว้กับเขามากเกินไปในช่วงนี้นะคะ มีอะไรก็คุยกันนะ heart to heart conversation คุยกันด้วยความรู้สึกที่ที่คุณรู้สึกอะไม่ใช่แค่แบบเรารู้สึกอย่างหนึ่งแล้วเราพูดกับเขาไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้มันทำให้ยิ่งเข้าใจกันไปคนละด้านคนละแบบกันไปเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปของตุลก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ